สาวโอลีซื้อเลขพี่น้องเอ้ย
ซื้อเลขก้อนพี่น้อง
<laughs>
กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ที่ตลาดแลง
ขี้นากก็
ตลาดขี้นาก ตลาดแลงมันจะมีแต่ตลาดเช้าตอนเช้าแล้วก็ตลาดแลงที่อยู่สามแยกขี้นากพี่น้องที่มีปั๊มน้ำมันพัดแล้วก็เดี๋ยวไปสิพาไปเลาะเบิ่งตามตลาดว่าสิมีหยังแน่บางคนไปไกลบ้านอาจจะบ่ได้เคยเห็นแล้วก็อาจจะเคยเห็นอยู่น้อยหนึงตามคลิปที่เคยเคยลงไว้น้อยหนึงแต่ว่าก็บ่เห็นคักแน่แต่คนเริ่มแนมข่อยหลายเติบแล้วตอนนี้เพราะว่าอันนี้เพิ่นสิงงว่าข่อยสิเฮ็ดกำลังเฮ็ดหยังอะนะเพราะว่าสาวน้ำนี่เพิ่นจับกล้องเออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวข่อยสิไปอัน
ซื้อซะ
ซื้อสิ้นเครื่องโลเมื่อซอยจุพี่น้องเอ้ยอยากแห้งแบบว่าตั้งแต่มาตั้งแต่อันหมู่บ้านนี่ตั้งแต่มาแต่สวรรณเขตยังบ่ได้กินก็เลยสิไปซื้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพยายามเว้าให้มันม่วนคือเก่าตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดคลิปข่อยเว้าม่วนเว้าดังเดี๋ยวนี้ข่อยเริ่มอายคนโอเคพี่น้องไปไปเบิ่งเลยไปมาตามมานี่จะเป็นตลาดแลงเพิ่นก็จะใต้ไผ่เนี่ยนั่น
ตายแล้วมันคำ
ตลาดค่ำก็บอกว่าตลาดค่ำจ้ะ
อ้าวมันแรงแล้วมันก็ค้ำแหละโอ้ดอกไม้มันสินเลยนะเป็นขายดอกไม้
ช่าง โอ้ดอกไม้เหรอ
เออ
เอาบ่ไปซื้อให้
บัว
เดี๋ยวเขาสิไปแบบซื้อของแซ่บ
ไปซื้อของแสบไปซื้อซีนโอ้หมากใหม่มากอกอะไรเลย
ตลาดแลงนี่สิแบบคักกว่าตลาดเช้าหน่อยนึงพี่น้องเดี๋ยวคนสิย่างมาตำค่อยจักหน่อยค่อยสิเรียกค่าไทยนี่จะเป็นโซนขายเจ้าก็อ้อยสิโอ้ป่าพี่น้องได้แท้
<laughs> สินหูสินขึ้นมาวะ
โอ้ยเขาไลฟ์สดพยานพ่อตายเลย
ยานกล้องจะได้
อันนี้ลูก
นี่จะ เป็นยังไงหัวใจมันนี่นี่เนาะ
เออหัวใจง่วง
สดอยู่บ้างหัวนี่สดอยู่วะสดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ยงัวแม่ยันบ่สดเด้อเขาปล่อยมัน
ต้องหัวผู้เนาะ
เอองัวผูมันสดก็ผูเอา
นี่พี่น้องพ่อค้าเพิ่นอยู่ตลาดแลง
ตลกตลกเอายังซอย
เดี๋ยวมันสิ้นนี่นะแต่ครึ่งโลเอารวมกับตัวนี้เราได้
ซอยจุซอยจุบ่
ปิ้ง เออเออเอาซอยจุผู้เดียวเอาโบราณได้ตัวไหน
มันขายคนขายเลยอะไรเขา
ตัวได้มันชนไง
เออสีแดงเหลืองเหลืองเนาะ
เฮ้ยบอบอ
เป็นมองบ่
เออเอาตัวสดๆเด้อ
อืมตายแล้วทีเดียว
เพิ่น เพิ่นอยู่สามแยกขี้นากพี่น้องตลาดแลงตอนแรงๆมารถห้านี่มันสดกว่าหมู่ไหมเนาะ
ไอ้ใหม่ไหม
เอ้ย
ตายแล้วก็นาจนยานเขากองมันดีทำไม่ถูก
หัวหน้า
อ่าคือเสียงตรงเนี่ย
ก็ได้ฮะ
สามสิบห้าพัน เครื่องโล
สามสิบห้าพันกีบเลยพี่น้อง
โลหนึ่งเจ็ดสิบพัน
อ้าวแม่กระดูกมาให้จะแสงมาตก
ดูเอาวะ
นะเอานี่ขายราคากระถูกนะ
เรื่องไอ้กระดูกมันเนี่ยตี้ มันจะเอาแต่แนวอ่อนๆนะ
เอาบ่ปอด
สิเอาร้ายเลยปอดหันโอ้ย ค่อยสิอยากปอดกระรอกกระเดีย
เก็บเอาเก็บเอาเงินบ่พอที่อายเพิ่นเนี่ย
<laughs>
พอแล้วเนาะ
กระดูก
ไอ้เช่าพันอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้กล่องฟ้ากล่องไหววะจำไว้ก่อนเนาะ
มากล้องไว้วะ
<laughs>
โอ้บ่ปาดมาไอ้โรยเห็นค่อยวะนี่
ฮะ
แถมไอ้โรยเห็นนี่ติ
โอ้สิแถมให้เอาใส่ถุงก่อน
เดี๋ยวหมักโอยลอยนี่สมักโอยลอย
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เออ
เราก็เอิ้นบอกมักไอ้โรย
เพี้ยกระคมดีกระคม
มีเงินใบเดียวนี่ย่อนี่นั่นนี่
อ่ะ
นี่พี่น้อง
หาที่หาทอดเท่าไหร่
ห้าสิบห้าพันเพิ่นจะสิทอน สี่สิบ
ทอดสี่
ห้า
อืม
หาที่หาทอดสี่แสนหา
โอ้ขอบใจขอบใจ นี่พี่น้อง หมู ไปเลยไอ้บัดนี้เด้อ แล้วก็
ยังไงดี
นี่พี่น้อง นาย เงินยังสี่สิบห้าพัน
จะเสียเอาอีสั่งอีก
มังนาวมีอยู่วะ
เมื่อแล้วมักหน้าอยู่เพื่อน
เอาไปอีกจ้ามังนาว
ก็หอมรวบมาเด้จะว่าเอาซะบ่
อุ้ย
ตลาดนี่ก็คนก็สีหลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่
สามพันพอเลย เอาพังหอมรวม สามพัน
สามพันหักอยู่สองนิ้วเขาวะ
พอแล้ว โอ้ยพอแล้ว มักเล่นสองพันขายบ่ มังนาวได้ขายบ่สองพันเออเอามังนาวนะสองพัน
อืม
นี่โซนนี่จะเป็นโซนขายสิ้นพี่น้องให้ไปเบิ่งให้นะสามหน่วยสองพันหมดแน่โอ้ขอบใจขอบใจ ใจกันนะ ได้ได้มันจะแนวเพิ่นใช้ตามมีเห็นบ่
อืมกรณี กรณี
มานี่มานี่มาโซนเพิ่นขายบ่ประจำเพิ่นได้จะมาขายเอาลูกเขียนนี่เลยนี่จะวิทย์แล้วโซนอาหารพี่น้องนี่ก็ได้เบิดหกสิบพันเบิดหกสิบพันเก็บอุ้ยพี่ฝากนะดิหล่น
นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าหั้นแหละ
นี่พี่น้องจะเป็นโซนเสื้อผ้าอยากได้สักแผ่นเงินสี่สิบพันก็พอเนาะ
โอ้ของหนีบผมปวง ของร่อนผมก็มีตาย
มันบ่เงินจะเบิดแล้วนะมา
ตัวนี้ตัวนี้เห็นผมงอกแล้วเนี่ยเราก็มีเงินพอจะมาเอาฝากไว้ก่อน
เท่าไรเท่าไรฮะ
ไปใส่อะไรจะฟ้องเพิ่นจะคล้องเพิ่นไปใส่ด่ะ <laughs> สิถามเบิ่งของนี่นะนี่นะเท่าไหร่ฮะหกสิบห้าพัน
โอ้
เอา
อันรีดผมผมดิเท่าไร
แนวแนวเพิ่นแนวเพิ่นทางมันแนวเห็นงอๆให้บ่เออ
โอ้รีดก็ได้เด้อฮะ
อืม
ฝากไว้ก่อนดิเฮ้ย
ฝากไว้ก่อนซะ
แล้วก่อนทิ
บัดหน้าสิมาเอาติดหนี้ไว้ก่อน <laughs> งามแท้โอ้งามตลาดแลงเพิ่นก็ขายของหลายเนาะ
ส่งก็มี เอ้าถืออยากได้เกือบผ้าใบก่อนเฮ้ยเอาเสื้อขาวเบอร์ตัวมันนึงมะก็อยากได้เสื้อแขนยาวสิพอใช่ป่ะจำนี่เสื้อแขนยาวปกติตัวละห้าสิบหกสิบนะตัวนี้เจ้าห้า
เขาจะไรส่งแม่
เจ้าห้าพัน
โอ้
ขายเลขได้เลยขายซื้อเลขก็ได้ซื้อเลขก่อน
ไปซื้อเลขค่ะ
นี่เราจะแน่น
สาวโอลีซื้อเลขพี่น้องเอ้ย
ซื้อเลขก้อนพี่น้อง
<laughs>
ไว้พันเกี่ยวกับคนเอาผัวเมีย
ฟันผีบะจ้ะติ
ได้งูติ
เออเอาเลขงูทุกกล่องหนึ่งใส่ใส่น้ำสอง
สองเจ็ดสอง จังพัน หาพันบ่
ทางเสียหูหลายแท้
แล้ว
สามแสน
เอาอีก
โตเด้
เอาที่ที่โตก็มีวะ
มีหาโตก็มี
ที่โตก็ เบิ่งที่
อย่างเว้ามาโลด
เอาเงินไปซื้อหมูนะติว่ามันสิซื้อเลขหลายกะดอก
สามเจ็ดเก้าเจ็ด
สามเจ็ดเก้าเจ็ด
หกตัวเดี๋ยวพวกขายวะ
ไปหาโตเอา เอาสองพันเดือหาพันนี่
ห้าพัน โอเควะ
เออ
โอเคพี่น้องเดียวตอนนี้ก็ได้เลขมาแล้วนี่รางวัล คันเลขสี่ตัวอ่องนี่ สิได้อยู่ ห้าพันขอชื่อป้องห้าพันก็สิได้อยู่สามสิบล้านกีบห้าหกสามสิบ เอาเงินพี่น้อง รวย
สามสิบสามสิบสามสิบ ในความพันหั่นแหละ
เลขสองตัวมึงเด้อเลขสองตัว พันกีบจะได้หกสิบพัน สองห้าสิบสิได้แต่ล้านเดียว
อือ อย่าสิไปบอกกับเลขนะไปไป
ไม่ช่าง โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะไปซื้อชานมไข่มุกให้สาวน้ำก่อน
เปิดเลยไอ้กับอันนั้นเปิดหา
กระแจรถนะ
ว่าเปิดแถเปิดว่า
นี่
<laughs> แค่นี้แหละเขามาหาแล้วถึงแล้วบ่เห็น <laughs>
ห้าพันบ่
เอาเอาเอาซานมค่ะเออ
อันนี้วะ เอาน้ำ ดิสีชุ่มส้ม คำละเด้นี่
ทำแล้วตะเวนตกดินละ
ทางด้านหน้าจะเป็นห้านขาย
ขายเขานำได้
น้ำเย็นข้าว ข้าวเหนียวโลหกพัน นี่ข้าวเจ้ารู้ตัวไหนข้าวเจ้า
เขาเจ้า เจ้าเลยเจ็ดบ่
เนี่ยข้าวเจ้าโลหก
บรรยากาศยามแลงก็ดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดแลงขี้นาก
เย็นแท้เนาะ
เออ เพิ่นก็มีหลายอย่างขายอยู่มีทั้งตำส้มมีทั้งทุกอย่างเลยตลาดแลงนะ เสื้อผ้าเสื้อเพอก็มีแต่งามๆของกินของอยากก็หลาย
ใจเจ้า เอ็งเลยฮะ
อะ
ไปจกพี่ไปนะ เอ็นเอ็งเลยเลยจกพี่ไป
เดี๋ยวหนวดได้เนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้ว ชื่อของอะไรมาพูดน้ำสองหน่วย จะเมื่อฝากคุณยายแรงน้ำหมากหลาย แต่คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้จะได้กาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเก่าพี่น้อง สบายดีไป